สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แนวทางดีๆจาก อาจารย์รันพนมไพรนะครับ มาแล้วนะครับเลขวิ่ง VIP นะครับเลขวิ่ง VIP สำหรับงวดที่แล้วก็ยอมแพ้นะครับ เพราะว่าออกสัญจรก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับวันนี้มาลุยกันใหม่ครับ16 กันยายน 67 นะครับ เลขวิ่ง VIP อาจารย์รันพนมไพรนะครับ คำนวณได้ตรงไหนเราก็ให้ไปตามสูตรคำนวณนะครับ แล้วก็บวกกับเลขกำลังวัน แล้วก็เลขสถิติที่เคยออกนะครับ ก็ตัดออกมาก็คำนวณได้รอบนี้ก็ เป็น น่าจะหาซื้อยากนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเลขที่ ตรงกับเลขดังเลขสวยเลขอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือต้องรีบมาลง ให้สมาชิกและ FC ทางช่องได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า น่าจะหายาก สำหรับวันนี้นะครับ ผมรันพนมไพรก็มาลงแนวทางให้เพื่อนสมาชิกและก็ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ มาดูกันนะครับว่าเลขวิ่ง VIP ของอาจารย์รันพนมไพรแล้วก็ชุดจับคู่ให้ตัวเดียว บนตัวเดียวล่างตัวเดียวนะครับ แม่นๆนะครับ ก็ขอให้ออกตามสูตรคำนวณอีกนะครับ รอบนี้ไม่ได้ออกสัญจรก็คง เข้าตามสูตรนะครับ มาดูกันนะครับ วิ่งบน 8 นะครับ อาจารย์รันพนมไพร16 กันยายน67วิ่งบน 8 ให้ 85 ตัวเดียว วิ่งบน 8 ให้ 85 ตัวเดียวนะครับ น้อยมากนะครับที่จะให้แบบนี้นะครับ ส่วนเราก็ให้แบบนี้ก็คือเข้าก็คือเข้า ถ้าถูกมาก็ถูกลอตเตอรี่กันเยอะนะครับ เพราะว่าให้ เลขน้อยนะครับ แล้วก็วิ่งล่าง 9 ให้ 95 ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมต้องรีบลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC นะครับ เดี๋ยวจะหาลอตเตอรี่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นเลข 85 แล้วก็เลข 95 หรือใครชอบ 8998 ก็ จัดไปนะครับ วิ่งบน 8 วิ่งล่าง 9 ให้ 85 แล้วก็ 95 เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่าเราทำจากสูตรคำนวณนะครับ ตัวเลขออกปุ๊บเราก็เอามาบวกลบคูณหารว่างก็มาลงให้สมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องต่องวดเลยนะครับ ไม่ได้รอนะครับ ก็คือ ได้ตัวไหนแล้วก็ลงให้เพื่อนสมาชิกเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับ สำหรับ 16 กันยายน ก็ขอให้ตัวเลขที่ผมให้ เข้าตรงๆนะครับและเพื่อนสมาชิกและก็ FC ทางช่องถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันนะครับสำหรับวันนี้ ผมรัน พนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆเลขวิ่ง VIP ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวชุด3ตัวแล้วก็ชุดเต็มเดี๋ยวมาลงให้เพื่อนสมาชิกอีกรอบนะครับส่วนเลขพี่จันที่เข้า0660ก็พี่จันบอกว่าเดี๋ยวคำนวณเสร็จเดี๋ยวพี่จันส่งมาให้ทางอาจารย์เดี๋ยวผมลงทางช่องให้เพื่อนสมาชิกอีกนะครับก็ได้โชคกับพี่จันไปนะครับ0660โชคดีกันไป ก็รอพี่จันอยู่ครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ